ถูกหวยแล้วตั้งจิตขอถูกหวยในทุกๆงวด ความลับหนึ่งที่คนถูกหวยในทุกๆงวดทำกัน นั่นก็คือทุกครั้งที่ถูกหวยไม่ว่ามากหรือน้อย แบ่งเงินออกมาส่วนหนึ่งค่ะ 5 บาท 10 บาทก็ได้นะคะจำนวนเงินไม่สำคัญ ความสำคัญอยู่ที่เงินที่เราทำบุญนั้น เราต้องการที่จะไปเกื้อไปหนุนไปค้ำคูณผู้อื่น ให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้น และเมื่อเราทำบุญออกไป เราจะมีความรู้สึกปิติเบิกบานใจชุ่ม ความรู้สึกแบบนี้ล่ะค่ะ เป็นสภาวะของจิตเปิดนะคะ แล้วตั้งจิตอธิษฐานเลย ขอให้มีโชคลาภเข้ามาในทุกๆงวด ใครที่ได้รับกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขไปแล้วนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานให้กับครูบาอาจารย์ศาสตร์ต่างๆ ที่อยู่ในกระเป๋าสตางค์ใช้เคล็ดลับของการตั้งจิตให้จิตเปิดที่จัดส่งไปพร้อมกับกระเป๋าสตางค์เลยนะคะ ซึ่งความลับนี้ใช้เวลาแค่ครึ่งนาที ลูกค้าหลายท่านใช้ความลับนี้แล้ว โอกาสช่องทางการเงินโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาในทุกๆงวด กลับมารีวิวเยอะมากๆเลยนะคะ